นา มี ลู งู นี่ลูงู
อืม
นี่ก็ลู นา มีลูปูนี่ลูปูโท
โต
โต ปามา หา อา มา นีปา มา นา มา นี ปา โต
อืม
อา ปู มา นี ปา โต ดูปู
อืมโอเคนี่
โตโต
อืม
โปโอโปโนโอโน โปโอโป โมโอโม โอโห
อโอ
โอ โอโอโห นา ตา ปา อา วา กา รา ดี ตี มี
อืม
วอีวี
อืม
รออีรี
อืม
ดอูดู
อืม
ลอูลู บอูปู งออูหู งออูงู ตาโต
แล้วก็
นี่ตาโต
อ๋อนี่อ่านต่อเลยอ่านต่อเลย มอโอ
โม
หอโอ
โป
อ่านว่า
โมโอ
แล้วก็
ปู
ปูอะไร
ปูนา
แล้วก็
กะมา
นี่
กา
กาอะไร กออี
อี
อ่านว่า
กากี
แล้วก็
นี่กากีมันก็จำเป็น
อ่านว่า
ดี
ออี
อี กา
แล้วก็
อา
รออี
รี
อ่านว่า
อารี
แล้วก็
มี
โอ้โห
โมโม
อันนี้
โต ตา ดี
แล้วก็
มี งู มา มา
อ่านว่าอะไร
อา ดี
อืม
ดู อู
อืม
อา อา อู นา
อืม
ปู นา มี ตา บูนามิมีตา
อืม
มี กา มานา มี
หออู
หู มีตา
มีหูมีตา
มีหูมีตา